สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องคืนเห็นผี รายการที่จะเล่าประสบการณ์เหนือธรรมชาติและสิ่งลี้ลับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเรื่องใหม่มาเล่าให้ฟังกันนะคะ ชื่อเรื่องว่าวิลล่าหลอนซ่อนศาลค่ะ เป็นประสบการณ์ที่ค่อนข้างจะขนหัวลุกเลยทีเดียวเพิ่งเกิดขึ้นไม่นานมานี่เองค่ะ
ครับผม เรื่องนี้เป็นของคุณปิ่งนะครับ เขาเล่าว่าตัวเขากับรุ่นน้องคนสนิทชื่อน้องฝ้ายเนี่ย เป็นสายเที่ยวกันอยู่แล้ว ชอบถ่ายรูปตามที่สวยๆอะไรแบบนี้
ใช่ค่ะ แล้วทีนี้ก็ไปเห็นรีวิวรีสอร์ทแห่งหนึ่งริมทะเลเข้า สวยมากมากบรรยากาศดีดีดีรูปนี่แบบว่า โอ้โห ต้องไปให้ได้ ก็เลยตัดสินใจจองกัน
ตอนจองในแอปเนี่ยมันก็มีห้องให้เลือก2แบบใช่ไหมครับ คือเป็นห้องพักในตึกกับเป็นวิลล่าแยกเป็นหลังๆ
อืม ใช่ค่ะ ซึ่งคุณปิ่นกับน้องฝ้ายเขาดูรูปเทียบกันแล้ว เออ รู้สึกว่ารูปห้องพักในตึกธรรมดาเนี่ยมันดูสวยกว่า แต่งดีกว่า แล้วราคาก็น่ารักกว่าด้วย ไม่ได้อยากพักวิลล่าแต่แรกอยู่แล้วค่ะ ก็เลยกดจองแบบห้องพักไป
ครับ จองเรียบร้อยก็ยังอุตส่าห์โทรไปรีสอร์ทโดยตรงอีกนะ เพื่อขอเลือกห้องเลย
ค่ะ อยากได้วิวสระว่ายน้ำก็ได้ห้องเบอร์ 11 ชั้น 1 สมใจนะคะ ทุกอย่างดูเป็นไปตามแผนเป๊ะ
แต่เรื่องมันเริ่มมาแปลกๆ ตอนไปเช็คอินนี่แหละครับ พอไปถึงเคาน์เตอร์แจ้งชื่อไป พนักงาน reception ทำหน้างงๆอะครับ
ๆงงๆแบบเหมือนไม่รู้เรื่องเหรอคะ
ใช่ครับ เหมือนแบบ เอ๊ะ มีจองมาจริงหรือเหรอ อะไรทำนองนั้น คุณปิ่นก็ต้องยืนยันรายละเอียดไป พนักงานก็หันไปซุบซิบซุบซิบกันแป๊บหนึ่ง
แล้วสุดท้ายก็ยื่นกุญแจมาให้แต่เป็นกุญแจห้องเบอร์ 3 ค่ะ
อ้าว จอง 11 ได้ 3เหรอครับ
ใช่ค่ะ ตอนนั้นทั้งคู่ก็แบบเอ๊ะเอ๊ะในใจแล้ว แต่ก็ยังคิดบวกนะ อาจจะเป็นแค่เลขตัวกุญแจมั้ง ไม่ใช่เลขห้องจริง ๆ หรอก
แล้วพนักงานก็พาเดินไปส่งครับ เดินผ่านโซนตึกห้องพักไป ผ่านไปเรื่อยๆ จนเกือบสุดทาง แล้วก็เลี้ยวเข้าโซนวิลล่า
ปรากฏว่าห้องที่ได้ไม่ใช่ห้องในตึกที่จองไว้ค่ะ แต่เป็นวิลล่าเลยเป็นหลังๆยกพื้นสูง
โห ได้อัปเกรดเฉยเลย
เหมือนจะอย่างนั้นนะคะ ตอนแรกก็งงๆ แต่พอเห็นตัววิลล่าจริง ๆ แล้วแบบเฮ้ย สวยมาก อยู่ติดทะเลเลย วิวดีมาก เดินไม่กี่ก้าวถึงหาดเลยค่ะ
ครับ พอเจอแบบนี้เข้าไป ความสงสัยเรื่องเลขห้องก็หายไปเลยสิครับ
ใช่ค่ะ กลายเป็นดีใจแทน <laughs> คิดว่าโชคดีจังได้อัปเกรดฟรีแน่ๆ จ่ายราคาห้องธรรมดาแต่ได้วิลล่าแพงกว่าเยอะเลย ก็เลยไม่ได้โวยวายอะไรค่ะ
ครับ ซึ่งจริงๆ คุณปิ่นเขามารู้ที่หลังนะครับว่า เหมือนช่วงนั้นห้องในตึกมันเต็มพอดีจริงๆ แต่วิลล่าว่าง พนักงานเขาก็คงแก้ปัญหาเฉพาะหน้าย้ายมาให้อะไรแบบนั้น
ก็น่าจะเป็นไปได้ค่ะ ทั้งคู่ก็เลยโอเคเข้าพักไปสำรวจวิลล่า ภายนอกก็ดูดีนะคะ เป็นวิลล่ายกพื้น มีบันได มีชานพักก่อนเข้ารั้วเกเตี้ย
แต่พอเปิดประตูระเบียงกระจกเข้าไปข้างในเท่านั้นแหละครับ มันมีจุดที่เราไม่รู้สึก เอ๊ะ อีกแล้ว
คือเปิดประตูระเบียงปุ๊บเตียงนอนเลยค่ะ เจอเตียงเลย แล้วปลายเตียงนะคะ หันออกทะเลพอดีชี้ตรงประตูระเบียงเป๊ะ
ระยะห่างนี่คือใกล้มาก
ๆใกล้มากค่ะ คุณปิ่นบอกว่าแทบไม่ถึงฟุตด้วยซ้ำส่วนหัวเตียงน่ะเหรอคะ ก็หันเข้าผนังห้องน้ำพอดีเป๊ะเลยค่ะ
โหการวางเตียงแบบนี้มันแปลกๆนะครับ ปกติปลายเท้าชี้ออกประตู แถมชี้ลงทะเลอีก หัวเตียงชนห้องน้ำอีก ไม่ค่อยเห็นใครจัดแบบนี้นะ
ใช่ค่ะ คุณปิ่นก็รู้สึกแปลกๆ ขัดๆเหมือนกัน แต่ตอนนั้นก็แบบอ่ะวิวสวยบรรยากาศมันดี ก็เลยเออช่างมันเถอะพักผ่อนดีกว่า
ครับ หลังจากนั้นก็เก็บของเปลี่ยนชุด พากันไปถ่ายรูปเล่นแถวริมหาด แถวโขดหินสวยๆ เก็บภาพกันจนเย็นเลย
ค่ะ แล้วก็ไปหาซื้ออาหารทะเลสดๆ กลับมานั่งกินกันชิลๆที่ระเบียงวิลล่านั่นแหละค่ะ เริ่มกินกันตอนประมาณสัก2 ทุ่มได้
บรรยากาศกำลังดีเลย แต่สักพักครับ เหมือนพายุจะเข้า ฝนเริ่มลงเม็ด ลมก็แรงขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ พอสักประมาณ3 ทุ่มน้องฝ้ายเขาก็ขอตัวเข้าห้องไปคุยโทรศัพท์ก่อน คุณปิ่นก็นั่งกินอยู่คนเดียวที่ระเบียง
จังหวะนั้นเลยครับ อยู่ดีๆ ไฟในรีสอร์ทดับพรึบ ทั้งไฟสระว่ายน้ำไฟทางเดินดับหมดเลย
เอ้าเหรอคะ
ครับ เหลือแค่ไฟสีส้มๆ สลัวๆ ดวงเดียวหน้าวิลล่าของคุณปิ่นเอง กับไฟทางเดินที่อยู่ลิบๆ ไกลๆ เท่านั้น
แล้วไงต่อคะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า
มีสิครับ ตอนที่คุณปิ่นนั่งหันหน้าออกทะเลอยู่คนเดียวนั่นแหละ เขาเห็นดวงไฟสองดวงครับ
ดวงไฟ
ใช่ครับ คล้ายๆ แสงไฟฉาย ลอยมาจากทางขวา เคลื่อนไปทางซ้าย ช้าๆ ตรงแถวๆโขดหินที่เพิ่งไปถ่ายรูปกันมาตอนกลางวันนั่นแหละครับ
ลอยเหรอคะ ไม่ใช่คนเดินเหรอ
ตอนแรกก็คิดว่าเป็นคนถือไฟฉายคาดหัว หาปูหาปลาหรือเปล่า แต่พอนึกดูดีๆนะครับ ตรงนั้นมันโขดหินล้วนๆ น้ำก็ขึ้นสูงตอนกลางคืน แถมมีเศษแก้วกิ่งไม้เพียบเลย ใครจะไปเดินแถวนั้นตอน3 ทุ่มกว่า ท่ามกลางลมฝนขนาดนั้น มันอันตรายมาก
อืม จริงด้วยค่ะ แล้วลักษณะมันเหมือนลอยด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มันลอยไปจนสุดตาทางซ้าย แล้วก็ลอยย้อนกลับมาทางขวาอีกรอบ ทั้งที่ลมแรงฝนตกแบบนั้น มันไม่น่าใช่เรือด้วยนะ จะต้านลมกลับมาได้ยังไง
น่ากลัวเหมือนกันนะ แล้วน้องฝ้ายเห็นไหมคะ
ไม่เห็นครับ จังหวะที่น้องฝ้ายคุยโทรศัพท์เสร็จ เปิดประตูออกมาพอดีเป๊ะ ไฟสองดวงนั้นก็หายวับไปเลย คุณปิ่นก็เล่าให้น้องฟังนะ แต่น้องฝ้ายดูจะสนใจเรื่องไฟดับมากกว่า บ่นว่าทำไมรีสอร์ทปิดไฟเร็วจัง
<laughs> อารมณ์เสียเรื่องไฟดับมากกว่าเรื่องไฟประหลาด
ประมาณนั้นเลยครับ สุดท้ายฝนก็ตกหนักขึ้นเรื่อยๆ มดก็เริ่มมาตอมอาหารที่ระเบียง เลยต้องรีบเก็บของเข้าห้องกันไป
ปกติเนี่ยน้องฝ้ายเขาจะนอนดึกค่ะ ตี 1ตี 2นู่นแหละ ส่วนคุณปิ่นจะสวดมนต์ก่อนนอนแล้วหลับไปก่อนตลอด
ครับ แต่วันนั้นมันแปลก คือคุณปิ่นรู้สึกเพลียๆ เหนื่อยๆ ยังไงไม่รู้ เลยไม่ได้สวดมนต์ แล้วก็เผลอหลับไปก่อนน้องฝ้ายซะงั้น
อ๋อ ไม่ได้สวดมนต์ด้วยคืนนั้น
ใช่ครับ แต่ก็เปิดไฟห้องน้ำกับไฟหัวเตียงทิ้งไว้เหมือนปกติ เผื่อใครลุกเข้าห้องน้ำกลางดึก
แล้วเรื่องระทึกขวัญจริง ๆ ก็เกิดตอนกลางดึกนี่เอง
ประมาณตี 3ค่ะ คุณปิ่นรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาเพราะร้อนมาก ร้อนแบบเหงื่อท่วมตัวเลย หายใจก็ไม่ค่อยสะดวก อึดอัดไปหมด
แอร์ดับเหรอคะ
ตอนแรกก็คิดอย่างนั้นค่ะ เลยควานหารีโมทมากดดู ปรากฏว่าแอร์ก็ยังทำงานปกตินะคะ 24 องศาเหมือนเดิมเป๊ะ แต่ทำไมมันร้อนขนาดนั้นก็ไม่รู้
ยังไม่พอแค่นั้นนะคะ อยู่ๆ คุณปิ่นก็เกิดท้องเสียขึ้นมาอีก ต้องลุกไปเข้าห้องน้ำถึงสองรอบติดๆกัน
โอ้โห พอกลับมานอนก็เลยตาสว่างเลยครับ นอนไม่หลับ แล้วก็เลยหยิบมือถือมานอนเล่นแต่งรูปฆ่าเวลาไปเรื่อย
จนกระทั่งเวลาตี 4กับอีก 4 นาทีค่ะ 04.04 น บนหน้าจอมือถือเป๊ะๆคุณปิ่นได้ยินเสียงผู้ชายหัวเราะดังลั่น
ครับ
มาจากนอกประตูระเบียงกระจกนั่นแหละค่ะ
ฮะ เสียงหัวเราะ
ใช่ค่ะ ดังมากเหมือนยืนอยู่ใกล้ๆปลายเตียงเลย เป็นเสียงผู้ชายมีอายุหน่อย แต่ไม่แก่มาก ที่น่าขนลุกคือมันเป็นเสียงหัวเราะแบบสะใจชอบใจมากๆอะค่ะ
โห ตี 4เนี่ยนะ ไม่ใช่เสียงคนปกติแล้วมั้งครับแบบนี้
คุณปิ่นก็ตกใจมากค่ะ แต่ความคิดแรกยังไม่ใช่ผีนะ คิดว่า ใครวะ บุกรุกเข้ามาเหรอ หรือเป็นรปภเดินตรวจ แต่พอดูนาฬิกาอีกที ตี 4 4 นาทีเนี่ยนะ แล้วเสียงนั้นก็เงียบไป
แต่ยังไม่จบแค่นั้นใช่ไหมครับ
ยังค่ะ ผ่านไปอีกแป๊บหนึ่ง คราวนี้ได้ยินเสียงเหมือนมีคนเอาอะไรหนักๆ มาทุบผนังห้อง ดัง ตึม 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 เป็นจังหวะเลยค่ะ
เสียงทุบอีก มาจากผนังฝั่งไหนพอจะรู้ไหมครับ
คุณปิ่นก็พยายามเงียหูฟัง คิดหาเหตุผลอีก หรือจะเป็นพนักงานกะเช้าตื่นมาทำอะไรแต่เช้ามืดหรือเปล่า ก็ยังไม่ได้คำตอบ
ครับ ก็เลยเก็บความสงสัยไว้ก่อน กะว่าเช้าจะไปถาม reception ให้รู้เรื่อง แล้วก็ขอดูกล้องวงจรปิดด้วยเลย
ค่ะ หลังจากนั้นน่าจะเพลียจัดจนเผลอหลับไปอีกรอบ คราวนี้ประมาณตี 5กว่าๆเกือบสว่างแล้ว แต่ดันไปเจอเรื่องหนักกว่าเดิมในความฝันแทนค่ะ
ฝันซ้อนไปอีก
ใช่ค่ะ ฝันว่าอยู่บ้านตัวเอง แล้วมีคนกลุ่มใหญ่เลยเป็น 10 คนได้ มีคนรู้จักปนอยู่ด้วย แต่ทุกคนใส่ชุดดำเหมือนกันหมดเลย มาเรียกหน้าบ้าน ชวนออกไปข้างนอกด้วยกัน
คุณปิ่นก็เดินตามออกไปนะ แต่ในใจก็สงสัย เอ๊ะทำไมต้องชุดดำ จะไปไหนกัน กำลังคิดๆอยู่ ก็มีผู้หญิงอีกคนใส่ชุดดำเหมือนกัน เดินตามหลังมาสะกิดไหล่
ค่ะ แล้วผู้หญิงคนนั้นก็พูดว่า จะไปไหน จะไปทำไม ไม่รู้จักเขาสักหน่อย จะไปกับเขาทำไมกัน
พอได้ยินแบบนั้นน่ะในฝันคุณปิ่นก็คิดว่าเออจริงด้วยไม่รู้จักนี่หว่า ก็เลยเดินกลับเข้าบ้านไปล็อกประตูเลยครับ
แต่เรื่องยังไม่จบค่ะ สักพักมีน้องผู้หญิงอีกคนมาเรียกหน้าบ้าน คราวนี้เป็นน้องที่สนิทกันมากในชีวิตจริง แต่ไม่ได้เจอกันนานแล้ว คุณปิ่นดีใจมาก รีบเปิดประตูออกไปหาเลย
ครับ น้องเขาก็ชวนไปไหนไม่รู้ คุณปิ่นก็เดินตามไป ผ่านตลาดสด ก็เลยบอกน้องว่า เดี๋ยวพี่แวะซื้อของทำกับข้าวแป๊บหนึ่งนะ
จังหวะนั้นเลยค่ะ น้องผู้หญิงคนนั้นอยู่ๆก็พุ่งเข้ามาประชิดตัว ล็อกคอคุณปิ่นไว้แน่น และเอาหน้าเข้ามาใกล้ๆจ้องเขม็งเลย แล้วตะคอกเสียงดังว่า จะซื้อทำไมไม่ต้องซื้อ
โห
ที่น่ากลัวกว่าคือ ใบหน้าของน้องคนนั้นมันเปลี่ยนไปค่ะ กลายเป็นหน้าใครก็ไม่อยู่ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน น่ากลัวมากๆ
น่ากลัวมากครับ ฝันร้ายซ้อนฝันร้ายจริง
คุณปิ่นก็ตกใจสุดขีด พยายามดิ้นสู้ในฝัน พยายามวิ่งหนีกลับบ้านให้ได้
ๆ แล้วจังหวะที่กำลังสู้ในฝันอยู่นั่นเอง น้องฝ้ายที่นอนอยู่ข้างๆในโลกจริง คงเห็นพี่เขาอาการไม่ดี อาจจะละเมอเสียงดังหรือตัวสั่น ก็เลยเขย่าตัวเรียก พี่ปิ่นพี่ปิ่นตื่นตื่น
เสียงเรียกของน้องฝ้ายทำให้คุณปิ่นเริ่มรู้สึกตัวค่ะ แต่ยังอยู่ในภาวะกึ่งหลับกึ่งตื่น แล้วก็รู้ทันทีเลยว่า นี่มันอาการผีอำชัดๆ
ครับ ไอ้ที่รู้สึกตัวแต่ขยับไม่ได้ อึดอัดเหมือนโดนทับนี่เอง
ใช่เลยค่ะ พยายามจะสวดมนต์บทที่เคยสวดประจำแต่นึกไม่ออกเลยค่ะ แม้แต่นะโมตัสสะก็ยังนึกไม่ออกเลยตอนนั้น
ก็เลยนึกถึงคำที่คนโบราณบอก ถ้าสวดไม่ได้ก็ให้ด่าหรือแช่งไปเลย
ค่ะ คุณปิ่นเลยรวบรวมสติคิดในใจส่งไปเลย ประมาณว่าให้โอกาสนะ ถ้าไม่หยุดจะแช่งแล้วนะ สิ้นคิดนั้นปุ๊บ อาการผีอำก็คลายออกทันทีเลยค่ะ ขยับตัวได้แล้ว
โชคดีไปนะครับ น้องฝ้ายก็คงตกใจแย่
ค่ะ น้องก็ถามว่าเป็นอะไรละเมอเหรอ คุณปิ่นก็ยังเหนื่อยๆตกใจอยู่ เลยตอบปัดไปว่าเปล่าๆไม่มีอะไร ไม่อยากให้น้องกลัวไปด้วย
พอเช้าสว่างแล้วถึงได้เล่าเรื่องให้น้องฝ้ายฟัง แต่เล่าแค่เรื่องดวงไฟเสียงหัวเราะเสียงทุบก่อนนะ ยังไม่กล้าเล่าเรื่องฝันกับผีอำ
พอน้องฝ้ายฟังจบ ก็ทำหน้าคิดๆแล้วบอกว่า พี่ปิ่น หนูว่าวิลล่านี้มันดูเก่าๆ แปลกๆ นะ ไม่เหมือนในรูปห้องที่เราจองเลย ซึ่งคุณปิ่นก็เห็นด้วย
มันเรื่องพีคสุดๆ ก็มาถึงตอนกำลังจะเดินออกจากวิลล่าไปกินข้าวนี่แหละครับ ตอนเดินลงบันไดหน้าวิลล่า สายตาคุณปิ่นเหลือบไปเห็น อะไรบางอย่างใต้บันได
มันคือศาลค่ะ แต่เป็นศาลที่แปลกมาก ไม่ใช่ศาลพระภูมิหรือศาลตายายทั่วไปเลย เป็นแค่เสาไม้ท่อนเดียว ปักอยู่ ข้างบนมีแผ่นไม้สี่เหลี่ยมเล็กๆ วาง มีกระถางธูปมีน้ำแดงวางอยู่ ไม่มีหลังคา ตั้งชิดผนังใต้ถุนวิลล่าหน้าต้นไม้ใหญ่ ที่ต้นไม้ก็มีพวงมาลัยเก่าๆแขวนเต็มไปหมด
ฮะ ศาลใต้บันไดเนี่ยนะครับ ปกติเขาไม่ตั้งกันตรงนั้นใช่ไหมฮะ มันเหมือนไม่ให้เกียรติ หรือเป็นที่อัปมงคลหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ มันผิดหลักมากๆ ลักษณะแบบเสาเดี่ยว มีแค่แท่นวางของแบบนี้ มันดูคล้ายๆพวกศาลผีไม่มีญาติ หรือศาลแก้เคล็ดอะไรทำนองนั้นมากกว่านะคะ
แล้วที่ช็อกกว่านั้นคืออะไรทราบไหมครับ
อะไรคะ
ทั้งคุณปิ่นทั้งน้องฝ้ายยืนยันเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า เมื่อวานตอนมาถึงตอนกลางวันแดดเปรี้ยงๆเนี่ย เดินขึ้นลงบันไดนี้ไม่เห็นศาลนี้แน่นอนจำได้แม่นเลยว่าไม่มี
ฮะ เพิ่งมีเหรอคะ หรือว่าเมื่อวานมองไม่เห็น
น่าคิดนะครับ แต่ที่แน่ ๆ คือภาพเมื่อคืนมันแวบเข้ามาในหัวคุณปิ่นเลย เมื่อคืนตอนเก็บขยะหลังกินข้าว กลัวมดขึ้นห้อง ก็เลยเอากองขยะไปวางไว้แถวๆใต้บันไดนั่นแหละครับ
ไอ้ตรงที่เห็นศาลพอดีเลยเหรอคะ
เป๊ะเลยครับ ทีนี้ล่ะ ขนลุกหนักกว่าเดิมอีก หรือว่าเรื่องแปลกๆทั้งหมดที่เจอเมื่อคืน มันเป็นเพราะไปลบหลู่เอาขยะไปวางทับที่ศาลโดยไม่รู้ตัว
โหย น่ากลัวมากค่ะ
ครับ หลังจากยืนอึ้งกันอยู่แป๊บหนึ่ง ก็ตั้งสติไปกินข้าวเช้ากัน พอกินเสร็จก็เลยไปถามพนักงานที่ reception ให้หมดข้อสงสัยเลย
คำถามแรกเลย ทำไมเมื่อวานได้ห้องไม่ตรงกับที่จองคะ จอง 11 ได้วิลล่า 3 พนักงานก็ตอบเรียบๆว่า อ๋อ แขกห้อง 11 เขาขอพักต่อค่ะ ห้องเลยไม่ว่าง
ก็ฟังดูมีเหตุผลนะครับ
ค่ะ คำถาม 2 ไฟสระว่ายน้ำปิดกี่โมง พนักงานตอบ 3 ทุ่มครับ อันนี้ก็ตรงเป๊ะ
คำถามสุดท้ายสำคัญเลย กลางคืนมีรปภเดินตรวจข้างในไหมคะ หรือมีพนักงานกะดึกอยู่ตามจุดต่างๆ หรือเปล่า
แล้วคำตอบก็คือ อ๋อ ไม่มีค่ะ รปภอยู่แต่ป้อมยามด้านหน้า เริ่มงานตี 4พนักงานเช้าก็เริ่ม6 โมงค่ะ ไม่มีใครเดินตรวจข้างในเลย
ชัดเจน ไม่มีคนเดินตรวจตอนตี 4แล้วเสียงหัวเราะเสียงทุบผนังนั่นล่ะ มาจากไหน
พอได้คำตอบแบบนี้ คุณปิ่นเลยตัดสินใจเล่าเรื่องที่เจอทั้งหมดให้พนักงานฟังเลยค่ะ ตอนนั้นมีพนักงานยืนฟังอยู่ 4 คน
แล้วปฏิกิริยาพนักงานเป็นยังไงครับ ตกใจไหม
ไม่เลยค่ะ นี่คือสิ่งที่น่าแปลกใจที่สุด ทุกคนมีท่าทีเรียบเฉยมาก ฟังเฉยๆ มองหน้ากัน ยิ้มนิดๆ เหมือนเป็นเรื่องปกติสุด
พอคุณปิ่นเล่าจบ พนักงานผู้ชายคนหนึ่งก็พูดหน้าตาเฉยเลยว่า
ๆ ว่า
อ๋อ เขาเจอแบบนี้กันเยอะอยู่ครับ
ฮะ ตอบแบบนี้เลยเหรอครับ
ค่ะ คุณปิ่นนี่อึ้งไปเลย ถามกลับทันที หมายความว่าไงคะ ห้องนี้มีปัญหาเหรอ หรือคนอื่นก็เจอที่ห้องนี้
พนักงานก็ตอบแบบชิลๆมาก บอกว่าแปลนห้องแบบหัวเตียงชนห้องน้ำน่ะ มันเป็นทุกหลังอยู่แล้ว ส่วนเรื่องลี้ลับเนี่ย แขกเจอหลายห้อง ไม่ใช่แค่ห้องนี้ห้องเดียว แล้วก็ยกตัวอย่างให้ฟังอีกนะคะ เช่น มีคนเคยเห็นผู้หญิงชุดไทยเดินรอบสระตอนกลางคืน หรือบางคนนั่งดุ่มดื่มอยู่หน้าห้อง ก็มีคนแปลกหน้ามาชวนออกไปข้างนอกดึกดึกดึงดึง
พอได้ยินคำว่าคนมาชวนออกไปข้างนอกเท่านั้นแหละ คุณปิ่นนึกถึงฝันตัวเองทันทีเลยครับ ไอ้ฝันคนชุดดำเนี่ย
รีบเล่าเรื่องฝันให้พนักงานฟังเดี๋ยวนั้นเลยค่ะ
แล้วพนักงานตอบว่าไงครับ
ตอบกลับมาเหมือนเดิมเป๊ะเลยค่ะ เป็นเหมือนกันครับ แบบนี้ก็โดนกันเยอะ
โอ้โห นี่มันรีสอร์ทอะไรกันเนี่ยครับเนี่ย
คุณปิ่นกับน้องฝ้ายนี่คือแบบ ทั้งกลัว ทั้งอึ้ง ทั้งขนลุก รีบบอกลาพนักงานจ้ำกลับห้องไปเก็บของทันทีเลยค่ะ ไม่พักต่อแหละ
พอกลับมาถึงหน้าห้อง คุณปิ่นก็ไปเจอแก้วน้ำใสๆใบหนึ่ง วางอยู่ตรงพื้นหน้าประตู
ตอนแรกนึกว่าแก้วใคร แต่น้องฝ้ายบอก อ๋อ แก้วโซจูหนูเองพี่ปิ่น เมื่อคืนเทไว้จะกิน แต่มดลงเลยรินทิ้ง วางไว้ตรงนั้นแหละ
คุณปิ่นฉุกคิดเลยครับ วางแก้วเหล้าทิ้งไว้หน้าห้องทั้งคืน เหมือนเซ่นไหว้เลยไหม แถมตำแหน่งวิลล่ามันอาจจะตรงทางสามแพร่งพอดีอีก
โห ยิ่งคิดยิ่งน่ากลัวนะคะ
ครับ รีบเก็บของกันใหญ่เลย แต่ก่อนจะไปจริง ๆ ก็แวะไปที่ศาลใต้บันไดนั่นอีกรอบ จุดธูปไหว้ขอขมา บอกว่าไม่ได้ตั้งใจลบหลู่ไม่เห็นจริง ๆ ขอให้อโหสิกรรมให้ด้วย
ก็ยังดีนะคะที่กลับไปขอขมา
ครับ สุดท้ายก็เช็คเอาท์ออกมาด้วยความรู้สึกที่ยังหลอนๆอยู่เลย คุณปิ่นบอกว่ากลัวฝังใจไปเลย ทุกวันนี้ยังต้องเปิดไฟนอนอยู่เลยครับ
แต่ในเรื่องร้ายๆ ก็ยังพยายามมองหาแง่ดีนะคะ คุณปิ่นคิดว่าผู้หญิงชุดดำในฝันที่มาห้ามน่ะ อาจจะเป็นเจ้าที่ดี หรือเป็นผลบุญเก่า หรือผลบุญจากการบริจาคโลงศพที่เขาทำประจำมาช่วยเตือนไม่ให้โดนหลอกออกไป ซึ่งถ้าออกไปอาจจะเจออะไรที่แย่กว่านี้ก็ได้
อาจจะโดนลวงไปทะเลหรืออะไรแบบนั้นก็ได้นะครับ ใครจะรู้
ใช่ค่ะ แต่ที่แน่ ๆ คือ คุณปิ่นยืนยันว่า ชาตินี้จะไม่ขอกลับไปเหยียบรีสอร์ทนั้นอีกเด็ดขาดค่ะ
ครับผม ก็เป็นอีกเรื่องที่ฟังแล้วขนลุกตามจริง ๆ นะครับ กับประสบการณ์ที่วิลล่าหลังนั้น
เรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องอะไร เรื่องแบบไหน กดติดตามเราไว้ แล้วเราจะมาเล่าให้ฟังนะคะ
คืนนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ